แกงกะหรี่ปลาร้าพริกแกงไทยชนกับเครื่องเทศแกงกะหรี่จากญี่ปุ่น สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission ComEAT เย้
โอ้โห
ซึ่ง Mission ComEAT นะคะ ก็คือรายการที่เราจะพาทุกคนไปกิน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 ทุกอย่างในประเทศไทยเลย ทั้งของถูกของอร่อยของที่น่าสนใจ แต่พอกินอยู่ดีๆใช่ปะมันก็อาจจะมี
อ่า
mission หรืออะไรเข้ามาให้เราทำซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไรรู้แค่ต้องทำให้สำเร็จ ถ้าทำสำเร็จก็คือ
อ่า
Mission Complete ค่ะ
อู้
เอ้ยแต่วันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเมนูที่จะมากินวันนี้มันสุดล้ำอ่ะ
เฮ้ยขนาดไหนมันขนาดไหนกันเชียว
แกงกะหรี่ปลาร้าล้ำปะล่ะ
เฮ้ยจริงปะ
จริง วันนี้จะพาทุกคนไปกินแกงกะหรี่ปลาร้าค่ะ ที่ร้าน I am Yellow ตอนนี้เบนก็อยู่ที่เนี่ยน้องไก่ I am Yellow นี่แหละ เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยไม่เหมือนใครแน่นอน อยากกินแล้ว เดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารข้างในกันเลยนะ
โอเคไป
อันนี้คือเมนูที่จะมากินค่ะทุกคน
คืออะไร
แกงกะหรี่ปลาร้าวากิว
ว้าวเฮ้ยน่ากินจัง
ดูเนื้อมีไข่ดองส้มตำทอดเอาวันนี้มันสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ด้วย
ไข่ดองด้วย
มีตั้งแต่แบบหนึ่งจนไปถึงหกคือเผ็ดสุด
อืมชิลเลียนถึง
เออ
extreme
ใช่
อันนี้เหมือนเบสเอาในปีที่แล้วตอนแพ้แพ้เกมอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่แต่อันนี้คือตี้ปะเป็นเด็ก
ก็น่ารักน่ารัก
เป็นเด็กไม่โต ไม่ไม่ได้พูดว่าน่ารักเป็นเด็กเฉยๆ จากการสแกนดูแล้วขอสั่งแกงกะหรี่ชีส ไข่เค็มหมูสับ
อือหือ
เอาไว้ว่าเราสั่งความเผ็ดแบบไม่เท่ากันดีไหมของแต่ละอัน
ดีดีดี
แล้วก็อันนี้ด้วย หมูสามชั้นทอดน้ำปลา <laughs> มีมาม่าด้วย เราเรียกว่าทงคัตสึละกัน
ต้องก็ แหม
เฮ้ยมีสลัดด้วย เอาแซลมอนมาละกัน สลัดแซลมอนสั่งอาหารค่ะ
เพื่อจะ
เย้ทุกคนได้อาหารครบแล้ว เดี๋ยวมาดูเมนูที่เราสั่งก่อน อันนี้ข้าวแกงกะหรี่ปลาร้าวากิวความเผ็ดระดับ สี่ ค่ะ เป็นระดับ signature นั่นเองมีไข่ดองแล้วก็ส้มตำทอดด้วย
โหน่ากินจังเลยอะ
ข้าวแกงกะหรี่
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ความเผ็ดระดับ หก อันนี้คือเดี๋ยวลองให้ทุกคนเองว่าเผ็ดสุดๆเขาเนี่ยจะเผ็ดแค่ไหน แล้วก็นี่เลยข้าวแกงกะหรี่ชีสไข่เค็มหมูสับ อันนี้ความเผ็ดระดับ สอง นะ มาม่าชีสทงคัตสึนะคะ แล้วก็สลัดแซลมอนสดจ้าเขามีซุปมิโซะมาให้ด้วย
โหเธอเยอะมากเลยอะ
เอาเมนูนี้แล้วนะ
อ่ะ
ขอชิมน้ำแกงกะหรี่ก่อน
ที่เขาบอกว่าเป็นปลาร้าเป็นยังไงอู
ใช่ ซึ่งพริกแกง้เขาเนี่ยนะพิเศษมากถูกถูกถูกเป็นแบบพริกแกงไทย
เข้มข้นมากเลยอะ
ชนกับเครื่องเทศแกงกะหรี่จากญี่ปุ่น เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
อืมเอ้ย <laughs> ทำร้ายมากอ่ะหุยเธอ
อร่อยมากอะ
เธอทำหน้าอย่างนี้ฉันแบบอยากวางกล้องตรงนี้เลย
แต่แป๊บนึงนะกลืนไปปุ๊บคือเผ็ดความเผ็ดตีขึ้นมาเลยอันนี้ระดับสี่ใช่ปะตอนแรกไม่ได้เผ็ดทันทีอ่ะมันกินเข้าไปมันมีความเข้มข้นมีความนัวกันอยู่
อืม
พอกลืนเท่านั้นแหละเผ็ด อันนี้ลองกินกับเนื้อด้วยเนื้อวากิวของเรา
ร้อนข้างใน วับ
อยากให้แบบทุกคนรู้สึกเหมือนกันอะตอนที่กัดเนื้อเข้าไป มันนุ่ม มันหนืดกำลังพอดีพอดีอะตรงปลาร้ามันไม่ได้ไม่ได้ชัดไม่ได้แรงขนาดนั้น มันพอดีมากๆอะมันเข้มข้น มันจัดจ้าน มันมีทั้งรสแกงกะหรี่ที่ชัด หอมเครื่องเทศ มีความหอมของปลาร้าอยู่ด้วย แต่เดี๋ยวเรามาลองเมนูต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือแกงกะหรี่ชีสไข่เค็มหมูสับ อันนี้เนี่ยเป็นความเผ็ดระดับสอง
อืม
อันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะ แต่เป็นแบบใส่ชีส
คำใหญ่มาก เหลืองๆนั่นใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ มาครับ อื้อหือ
อืม
เราไม่เคยเห็นเธอกินคำโตนี้มาก่อน
อืม
ยังไงสิ
ไอ texture ของตัวหมูอ่ะ เหมือนเขาเอาไปทอดกรอบด้วย เออ มันก็จะมีความกรอบๆกรุบๆนิดนึง
อื
อืมสรุปก็คือน้ำเนี่ยเข้มข้นเหมือนเดิม
ม
แต่ว่ามันจะมีความเค็มเพิ่มเข้ามา เพราะว่ามันเป็นไข่เค็มแล้วก็มีชีสเพิ่มเข้ามาด้วย
อ่า
นั่นเอง ใครชอบไข่เค็มยังไงก็ต้องชอบเมนูนี้ ไปต่อไหม
เธอเหงื่อแตกแล้วเปล่าวะ
เออ ขออนุญาตนะคะทุกคน
แหมโอ
ข้าวแกงกะห้รี่ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
โหดมากสีโหดมาก
ซึ่งจริงๆอ่ะเบสสะดุดด้วยตัวหมูสามชั้นมากๆอ่ะคือมันอวบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูดิ มันมันมันอวบ มัน ต้องอร่อยอ่ะ
อืม เผ็ดระดับหก
อ่ะ ใส่เข้ามา ใส่เข้ามา พร้อมหรือยัง เบสพร้อมหรือยังเบส ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไปด้วยกันนะคะ ฮึบ อืม ได้ยินเสียงปะ
เออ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 ได้ยินนิดนึงกรอบกรอบ
อืมอืมหมูทอดเขาทอดมาดีมากอ่ะ
โห
ใครที่ชอบหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เมนูนี้แหละ ดีงาม กินปะ
นานๆทีว่ะมันจะมี moment ป้อนอะไรอย่างงี้บ้าง หู อร่อยว่ะ เราชอบหกว่ะแล้วว่าหกกลางเป็นตาแซบอ่ะ
หรอ เป็นตัวแซ
อื่
บ
ม
เรามาต่อกันที่เมนูมาม่ากันบ้างนะคะ อันนี้เป็นแบบหมูทอดทงคัตสึ ปังว่ะ
ทำน่ากินอีกแล้วเธอทำเส้นน่ากินอีกแล้ว
อุ้ย มันหอมมากเลยอ่ะ มันหอมเหมือนหอมต้มยำด้วยอ่ะ
หอมต้มยำแบบชีสๆนิดๆเออ
ใช่ป่ะมันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อืม
น่ากินจังวะ
อร่อยอ่ะ อร่อยมากมากมากๆ มีเครื่องต้มยำเข้ามาด้วยไง เครื่องแกง เครื่องเทศ มีพริก มีอะไรต่างๆ มากมาย
เสียงเป็นไร
<laughs> เมื่อกี้เรากินทั้งแบบแกงกะหรี่เอยมาม่าเอยตอนนี้เรามาจิ้มสลัดกันเล็กน้อย มีความสุขอ่ะ
นี่ครับ การคุกของเบสนะครับดู โห
อืมเอออร่อยอ่ะ
ย
แซลมอนเขาดีจริงๆอืมเขาคัดมาแล้วเป็นว่าเนี้ยทุกคนก็น่าจะอยากรู้ว่าที่นี่มีของหวานอะไรกินบ้างหลังจากกินของคาวเสร็จแล้วต้องล้างปากด้วยของหวานหน่อยเบตตายตั้งแต่หน้าแรกเบอร์แรงบิงซูแล้วก็มีพวกผลไม้
อ่า
น้องไก่การันตีแน่นอน
อันนั้นอ่านว่าเมอร์แรงเหรอ
อืม
เธอรู้ว่าเราอ่านว่าอะไร
อ่ะ ผ่านว่าอะไร
เมอร์ลิงกัว
ตอนนี้ก่อนจะทานขนมหวานเข้าสู่ช่วง Mission ค่ะ
ฮู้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 
และ mission ของวันนี้ก็คือ
ว่าไง
ทายคำจากภาพปริศนาค่ะ โดยมีเวลา สามสิบ วินาทีในการทายด้วยกัน ถ้าทายถูก สอง ใน สาม จะชนะไปเลยค่ะ ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จจะมีบทลงโทษนั่นก็คือ
คือ
จะต้องแปลงโฉมเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นในตำนานค่ะ และรีวิวขนมหวานไปด้วย อ่าจะได้เข้ากับบรรยากาศร้านแกงกะหรี่ญี่ปุ่นจับเวลานะคะจับเวลานะคะ
เริ่มเลยเหรอคะ
โอ้ยเอาแล้วโอ้ยมาว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
โอเคได้
เอาว่า
มาว่ะถกเสื้อว่ะ
เอาว่า นะคะทุกคนพร้อมนะคะสามค่ะสองสองจุดห้า
อย่าทำอย่างนี้
สองหนึ่งคำแรกค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น้ำ
เฮ้ย
พริก ปลา
ปลา
น้ำพริกปลาร้า
โอ้ต่อค่ะต่อต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะลูกที่สองค่ะ
โอ้โห รู้ได้ไงวะ
หมู หมู ตึกหมู
มีมีกี่ชั้นคะมีกี่ชั้น
หมูสาม
ค่ะ
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
โอเค ไปต่อเลยค่ะสุดท้ายเป็นคำผวนค่ะ
กี่วิแล้วอ่ะ
เป็นคำผวนค่ะเป็นคำผวน
ปลา กระดูกปลา
อันนี้อันนี้เป็นอะไรปลาที่หมดแล้ว
กระดูกปลาเหรอ
กระดูกของปลาคือ
กระดูกของปลาคือก้าง
ก้าง
ก้างใหญ่ไก่ย่าง
ถูกต้องทั้งหมดสามคำเลยค่ะ
เฮ้ย ทันเหรอ
ทุกคนคะ
ครับ
นี่ก็คือ Yellow Bingsu หรือว่าเมอแรงบิงซูที่เราสั่งมาเมื่อกี้นี่เอง
โอ้
พร้อมยังพร้อมยังไปกินแล้วนะ
พร้อมพร้อมครับ
ขอกินแบบ
เออเออเออ
เปล่าๆก่อนนะ
วิน่ากินจังเลยอ่ะ
ทุกคน
ทุกคน
<laughs> มันดีมากๆเมอแรงที่เขาตีที่เคลือบอยู่อะมันหวานหวานกำลังดีน้ำแข็งอะเย็นๆอยู่ในปากเราอะ พร้อมๆกันอะมันนวลมากมันนุ่มมากลองกินกับผลไม้เปรี้ยวๆหน่อยจะได้ตัดรส เอาแล้วนะ อืม โคตรลงตัวสุดจะลงตัวเมอแรงจริงว่ะไม่เบาเลย
มือ อ
อื
ื
ม
ม
นี่คือโคโค่
ยังไงสิ
โอ้ยเข้มข้นมาก มัทฉะมัทฉะลาเต้
ดีไหมดีไหม
ดีหอมหวานกลิ่นชาอยู่ตรงปากเลยอะมัทฉะ
อืมเพราะว่าไม่เกินเหรอ โอ้ ยังไง
ใครได้เห็นไปกินวันนี้นะแล้วอยากมาที่นี่บอกเลยนะคะว่าถ้าดูคลิปนี้เนี่ยแล้วแชร์แล้วก็เช็คอินที่ร้าน I am Yellow รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ จากทางร้านสำหรับเมนูแกงกะหรี่ค่ะ
อืม อย่าลืมเปิดสาธารณะด้วย
เออเปิดสาธารณะด้วยแล้วก็ถ้าแชร์คลิปเช็คอินที่ร้าน I am Yellow นะคะแล้วทานครบห้าร้อยบาททางร้านจะให้สลัดหมูทอดทงคัตสึไปเลยฟรีๆจ้า ใจดีมากใจดีมากก็มาทานกันได้นะคะร้าน I am Yellow เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนสุทธิสารสามารถมาจอดรถได้ที่ซอยอินทามระสามสิบสามเข้าซอยไปหน่อยมันจะมีที่จอดรถอยู่นะคะก็เอาบัตรจอดรถมาที่ร้านเนี่ยออกค่าจอดรถให้ด้วยยี่สิบบาท
โอ้
เออคือจอดรถปุ๊บก็เดินมาได้ใกล้กันนิดเดียวแล้วครั้งหน้านะคะเบสกับตี้เนี่ยจะพาไปกินอะไรแล้วเบสจะไปทำภารกิจแล้วชนะที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะบ๊ายบาย
ชนะที่ไหนอีกวะ
โอ้เผ็ดทางที่ปกติแล้วเป็นคนกินเผ็ดเผ็ดมากๆอ่ะ
อืมก็ยังต้องแพ้กับเขาเนาะ ไม่แพ้
ไม่แพ้ ไม่อยากแพ้ได้ยินคำว่าแพ้แล้วรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ว่าแล้วเชียว